เบิ่งเห็ดแตดำพี่น้อง ป๊าดพุ่นน่ะ มีแต่เห็ดแตดำเนาะพี่น้องพุ่นน่ะ เต็มไปหมดเลยขึ้นแนมเห็นบ่ หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ยแต่ใบไม้ถมใบก็มี นี่ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเลาะอีกแล้ว มาเก็บเห็ดแตดำเนาะ ออกหลายหลายที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ลมก็ฝนก็ตก ลมก็แห้งแห้ง มาเบิ่งเห็ดแตดำพี่น้อง หลายคักหลายแน่ มื้อนี้เอากระตามาเอารถเข็นมาพร้อมปกติเขามาลึกปลาลึกๆต้อง ต้องเอารถเข็นถ้าได้เห็ดหลายเห็นไหม เบิ่งนี่เบิ่งใกล้ๆ เห็ดแตดำบ่มีหาก สุปีเพิ่นสิออกหลายหลายหม่องนี้เนาะ แต่ปีนี้ต้องมาก่อนปกติสิมาพุ่นน่ะสิ้นเดือนบัดนี้ดอกมันก็สิเน่าถิ่ม นี่ เอากระตามาสองใบ กำลังออกงามๆพี่น้องเอ้ย เอากระตาบังเห็นบ่เห็ดดอกเห็ด ใบไม้หล่นทับ บางหม่องก็ต้องเคลียร์เอาเด้อถุงมือบ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวต้องเบิ่งว่าเจ้าของเหยียบบ่ สุปีแบกเอาไปกับบ่หมดเนาะพี่น้องมาสองรอบกับบ่หมด สองรอบสามรอบมันออกหลายนี่กำลังอ่อนๆพอดีเลยนี่ หลายคักหลายแน่ เบิ่งนี่ แต่มีดบ่ได้เอามาตัดดอกมัน ตัดช้าเดี๋ยวเราไปเลือกเอาอยู่บ้านเอาเนาะ นี่ได้ที่จังซี่แหละ ดอกกำลังจูม ถ้าบานก็นี่ก็คือสิเน่า กำลังสดๆ กำลังย่างแค่ข้างทางได้นี่พี่น้อง เพราะว่าหมองเก่าแหละแต่มันติดทางเนาะ ถ้าในย่างไก่ แต่ก็ไกลรถคือกันนั่นแหละ <laughs> เดินไกลรถ ยังยังบ่ทันมีคนมาเก็บ แต่ส่วนมากเขาบ่ใครหูดอกมองนี้ เขาสิเอาแต่เฉพาะที่เคยไปเนาะข้างทางเห็นไหม นี่ มาสุปีก็เหลือสุปีแสดงว่าบ่บ่มีคนมาเก็บ เบิ่ง มันจะเป็นจุ่มเป็นงนอยู่จังซี่ล่ะ งามๆนี่ หยิบเอาดอก มุนต้นไม้ทับข้อเพิ่น เบิ่งนี่เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ พี่น้องเอ้ย สะอ่อนเห็นบ่ ใบไม้ทับเพิ่น ถ้าบ่กวดหาเบิ่งเบิ่งดีๆเนาะแนมบ่เห็นนะมันคือใบไม้เนาะ เห็ดแตดำนะ สิเครื่องกระตาละพี่น้อง อืมนอนอักลากขึ้น <laughs> ดอกใหญ่ใหญ่ พุ่นฝังดินอยู่อุ้ยใหญ่อีหลีพี่น้องจ๋า ใหญ่คักยามมื้อแลงคนย่างหลายหลายได้อยู่นี่ แต่ เขาเจ้ากับบางคนก็แวะบางคนก็เข้าไปสุดซอยพุ่นเนาะซอยนี่ยาวเป็นกิโลพุ่น เก็บเห็ดต้นทาง แบกเข้าไปข้างในคักขนาดนี้ลึก ดอกใหญ่คัก จริงปลานี่ปลาใหญ่ใหญ่ขันยางทั่วๆนะมันเอ้ยมันหลายแท้ได้เห็ดนี่ เนี่ยบ่อึดบ่อยากนี่ นั่นขามมากก็มีพี่น้องเอ้ยมันคือใบไม้เนาะเฮาอยู่ไกลๆมันก็แนมบ่เห็น ว่าเป็นเห็ด อืม บางเทื่อต้อง ถอยหลังยืนไปตั้งไปถอยไปตั้งหลักก่อนแล้วก็แนมเบิ่งใหม่ จังสิเห็นโอ้ยงามคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งนั่น เบิ่งหม่องบ่เคยออกก็มาออกพี่น้องย่างมาพี่เลย โอ้ยปลาเต็มพุ่นน่ะ พุ่นเต็มอยู่พี่น้องเก็บก่อน โอ้ยขนาดยังบ่ทันได้ย่างไปใส่ได้นี่เฮ็ด เดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อนพี่น้อง เศร้าล่มซาเทวดาเอ้ย ได้เก็บเห็ดบ่ต้องระแวง อืม อืมจะแม่นเนาะ มองนี้บ่เคยออกไหม เพิ่นเพิ่นล่ามออกมา ออก คัน ย่างหาไปฮอดพุ่น อาจสิมีอีกเนาะพี่น้อง โอ้ยเมื่อยกินทุเรียนไป แพ็คหนึ่งนะแม่ เมื่อยไหม <laughs> ความดัน อยู่ในป่า พุ่นน่ะ ได้ดอกงามๆพี่น้องเบิ่ง นั่น เดี๋ยวไปเก็บกลุ่มนั่นกันบัดนี้ อืมสิอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ อืมโอ้ดอกมันเบิ่งดูพุ่น เบิ่งติล่ะพี่น้อง มันเลอะหลายขนาดใดพุ่นโอ้ หลายคักหลายแน่ โอ้หิว หิว <laughs> หิวหิว อยู่ในป่าเสียงดังบ่ได้พี่น้อง แล้วเสียหาพี่ป่าอีกคนยางพาน พุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่น เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ ขามมาอีก ย้อนมาเก็บอันที่ขามไปนะ โอ้ยดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆเบิ่งดูพุ่นน่ะ เบิ่ง พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ ใหญ่ขนาดจัมโบ้เลยพี่น้อง โอ้ยลมก็ได้เนาะเศร้าซา เบิ่งพี่น้องสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพุ่น มีแต่เห็ดอันเต็มอยู่เนี่ย พุ่นน่ะ เห็ดดำ นี่อยากไปเบิ่งพุ่น พุ่มพุ่น พี่น้อง เบิ่ง โอ้ยพุ่นน่ะเต็มอยู่ หลายคักพี่น้องเอ้ย ว่ามีคนเก็บ ยังยังมาหันมีคน กำซึกมึกอยู่พุ่นน่ะ เดี๋ยวพุ่นน่ะทางออก โอ้ยมีแต่ดอกทอลำโพงพี่น้องเอ้ย โอ้พุ่นน่ะ เดี๋ยวเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ นี่ เบิ่งพุ่นน่ะ ขนาดอยู่ข้างทางเลยนี่ว่าท่านได้เข้าป่าใหญ่อยู่ โอ้ย เก็บกันพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งพุ่นน่ะ แม่นหมดพุ่นน่ะสิเริ่มต้นมองใดล่ะ เออเริ่มต้นตรงไหนดีคะ เอาเก็บเก็บพี่น้อง สิวางเลยงามคักงามแหน่ก็ได้พูดได้คำเดียวว่างามแท้ๆงามแต่งามว่าเด้อพี่น้อง นี่ เบิ่งนี่ โอ้ยเหยียบดอกเห็ด ยายหน้าเอ้ย มันแนมบ่เห็น สิเต็มกระตาล่ะ เก็บพี่น้องนี่ หลายคักหลายแน่ เนี่ยอัน เขาไปสงสัยสิเอาเห็ดไปเก็บก่อนยังเคยสิเขาไปปาดเบิ่งดอกนี่คือนางเอกแท้ว่ะนี่เบิ่ง ลำโพงลำโพงอีหลีสมชื่อมันเนาะพี่น้อง นี่ เบิ่ง มาเด้อผู้ใดสิมาเก็บสิพามาเก็บนี่ขนาดเก็บแค่ข้างทางเนี่ยมันหลายโพดเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเก็บน้ำกัน นี่ หลายจนบอกว่าถึก มีแต่ดอกใหญ่ๆ เบิ่งกลุ่มนี่เด้อ เบิ่งกลุ่มนี่หลายคัก อันนี้มันว่าท่านได้เน่าเด้อขันมาเดือนหน้าพี่น้องเน่าอีหลีเพราะว่าอากาศมันหนาวล่ะนี่ หลายคักหลายแน่ โอ้ย คุณน่ะหอบเอาทั้งใบไม้ใบไหล ไม่ค่อยไปว่ากันอยู่บ้าน หลาย <laughs> หลายคัก เดนมาร์กเด้อจ้า นี่เห็ดแตรดำเด้อพี่น้องทั้งเมืองไทยมันเป็นเห็ดทาน ดำเห็ดลำโพงแหม มันมีเฉพาะต่างประเทศ อืม จุ่มนี่ แต่ว่ากำลังเอาจุ่มๆเนาะอันนี้เลิกเอิ้นจุ่มได้ดอกจังสี หวบเอา เสียดายมัน ต้มจืดแซ่บแซ่บปาดดอกนี่แม่ลำโพงอีหลีนี่ ว่าแม่นดอกนั่นน่ะใหญ่กว่าหมู่ เบิ่งเด้อคุณน่ะเต็มกระตาแล้วพูนกระตาแล้วพี่น้อง ปล่อยไว้มันก็สิเน่าถิ่มเนาะ เพราะคนเขาบ่ย่างเขามาบ่พอ เขาสิย่างแต่พอแถวพูนหม่องใดมันใกล้ๆทางน่ะ ป่าโคกจังซี่เขาบ่เข้าดอก แฮ่ เจออีกแล้ว พูน เพีย หลายคักพี่น้องเอ้ย อุ้ยมางามมาอ่อนเนี่ยปุ่มๆใหญ่ๆพุ่นน่ะ ดอก เบิ่งพุ่น นั่งยาเพิ่นยังอยากมาเก็บอยู่แต่ว่า เพิ่นก็อยู่ไกลแท้ อืม อืม อุ้ยใหญ่อีหลี เจอแต่ของใหญ่ๆวันนี้พี่น้องนี่ ใหญ่อีหลี อุ้มนี่เด้ เอาไปตากแห้งเนาะ อืม อ้ายขึ้นในเงาไม้ ขึ้นในเงาไม้ มีมองขึ้นนะ โอ้ยเนาะ เพิ่นออกมาบ่ได้ไว้เป็นเสือซะ ไม่ทับเพิ่น เอาแต่ดอกที่มันเอาได้เนาะ อันนี้ก็เป็นเสื้อซะ อืม หลอดสายตา <laughs> ยังอยู่คนเดียวก็ยังหลอดสายตาพี่น้อง อืม คาดสายตาได้ยังไง มื้อนี้วันอังคารเนาะ ลมมันสิคนคือสิบ่ กล้าย่างเข้าป่าดอก ย่านกิ่งไม้กิ่งไหลล่มใส่หัวเนาะ แต่เฮาก็ต้องระวัง ระวังจังไดบัดมันสิโดนเนาะพี่น้อง อ้าว ย่างข้ามย่างข้ามได้ยังไงอะนี่ นี่ เต็มกระตาแล้วพี่น้อง เห็ดแตรดำเดนมาร์ก พุ่นกระตา เดี๋ยวคอยมาเก็บใหม่เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Mae Na ทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ